สมัยที่ตัวเองหัดเล่นกีตาร์คือช่วงมัธยม เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์ดเราเนี่ยสำคัญมากกับนนทิยา เพลงทุกอย่างจะอยู่ในนั้น แล้วในการฟังเพลงสมัยก่อนมันจะเป็นเทปคาสเซ็ตความที่อยู่บ้านนอกเนี่ยเราก็จะรอให้ดีเจเปิดวิทยุเปิดเพลง แล้วก็ทุกเย็นเนี่ยนนทิยาก็จะถือกีตาร์ตัวหนึ่งหนังสือเพลงเล่มหนึ่งก็จะเป็นปาร์ตี้กันเล็ก ๆ ด้วยการไปรวมกันที่บ้านเพื่อน แล้วก็ตำส้มตำในขณะที่ระหว่างพวกมันตำนั้นนนทิยามีประโยชน์อย่างเดียวก็คือร้องเพลงให้พวกมันฟัง add on ไปอยู่ในนั้น เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ ดีใจอะค่ะ แล้วก็มองอยู่เหมือนกันว่า โอ้ยคอนเสิร์ตคุณเล็กวงศ์สว่าง อยากไปอ่ะ I S Song Hit เฮ้ย รุ่นชั้นเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยสงสัยจะได้ยินสิ่งที่นนทิยาคิด แล้วก็ได้รับการติดต่อมา ขอบคุณมากค่ะ ตื่นเต้นมาก ก็อยากจะขอเชิญชวนให้คนที่ชอบฟังเพลงในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ มาชมค่ะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คะพาคุณลูกมาด้วยเพราะเพลงรุ่นนี้เวลาเขาฟังอ่ะเขาจะได้อินไปกับเราด้วย เพลงนี้พ่อใช้จีบแม่ เพลงนี้แม่ใช้จีบพ่อ เพลงนี้เรากำลังเต้นด้วยกันอยู่แล้วสมัยนั้นเราแต่งตัวกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้เป็นวันของครอบครัว เป็นวันที่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แล้วก็มารำลึกถึงความหลังกับเพลงเก่าๆแล้วมาร้องตามกันค่ะ เตรียมเสียงกรี๊ดมาด้วยนะคะ
Sweetly I song.